ครับที่ชาวบ้านนาคำของเรามารวมตัวกันวันนี้เพื่อแสดงพลังเพื่อคัดค้านการสร้างโรงงานคัดแยกขยะ ว่า เราไม่เอาเราไม่ให้สร้างเพราะจะนำสิ่ง แวดล้อมที่ไม่ดีมาสู่บ้านนาคำของเราเราจึงร่วมมือร่วมใจกันทั้งหมู่บ้าน ทั้ง พ่อแม่พี่น้องทั้งหมู่บ้านมารวมกันเพื่อคัดค้านไม่ให้สร้างโรงงานขยะเพราะว่ามีมลพิษแน่นอนครับอนาคตเราไม่อยากได้ครับชาวบ้านนะครับไม่อยากได้ครับผม
โรงงานนี้สร้างมานานหรือยัง
ยังยังตอนนี้ยังไม่ได้สร้างครับกำลังจะเข้ามาสร้างในเร็ววันนี้แต่ชาวบ้านไม่เอาต้องคัดค้านครับผม
แล้วมีการประชาคมกันบ้างไหม
ก็มีการประชาคมไปแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา จำนวนคนที่มาร่วมประจำประชาคมวันนั้นมีอยู่สี่สิบท่าน ถือว่าเป็นประชาคมที่ไม่สมบูรณ์ด้วยกฎหมาย
เราอยากจะฝากบอกหน่วยงานราชการยังไง
อยากจะฝากบอกหน่วยงานราชการว่า ให้ทบทวนการทำประชาคมใหม่เพราะไม่ชอบด้วยกฎหมาย เพราะประชากรของหมู่บ้านนะครับไม่ได้มีแค่สี่สิบท่านมีทั้งหมดหลายร้อยท่าน แต่ท่านทำไป แค่ไม่กี่ท่านก็คือก็คือผ่านให้ทบทวนการทำประชาคมใหม่ครับผม
ที่มาวันนี้ตกลงนี่ จะไม่ต้องการลง บ่อขยะใช่ไหม
ที่มาวันนี้คือไม่ต้องการให้มาสร้างโรงงานบ่อขยะมาคัดค้านครับไม่ให้ก่อสร้างแน่นอน
ขอบคุณครับเดี๋ยวยืนอยู่แป๊บนึง อ่า พอผม พี่ นึกออก อ่าพอผมแพนกล้องมาหาพี่นะแล้วพี่ก็ แบบเนี้ย จะแสดงสัญลักษณ์อะไรก็ว่าไป
ยกมือไม่เอาเลย ไม่เอา พูดพูดได้ไหม
เดี๋ยวนะ
ชาวบ้านจะเอาโรงงานคัดแยกขยะไหม ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ต้องให้การระบาดก่อน
ถ้าเขามาจ้างพวกเราไม่เห็นด้วยเราจะเอาหรือไม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ถ้าเขาเข้ามาประชาคมประชาวิจารณ์ใหม่พวกเราจะเห็นดีด้วยไหม
ไม่เห็นดีด้วยไม่เห็นดีด้วย
เราจะไม่เอาบริษัทชอสยามเอนไวรอนเมนต์ซึ่งมาสร้างโรงงานคัดแยกขยะณฝังกลบใช่หรือไม่
ใช่ ไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอา เราอยากให้ Bana Kham ของเราเป็นแหล่งขยะโรงงานอุตสาหกรรมหรือไม่
ไม่เอาไม่เอา มีโรงงานอื่นต่อไปนอกจากชอสยามเราจะเอาหรือไม่ไม่เอาไม่เอาไม่
นั้นเห็นดีด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้โรงงานก็ให้เขาเอาไปตั้งบ้านอื่นเขาใช่หรือไม่
ใช่
แม้จะผ่านสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไปแล้วเราเห็นดีด้วยกับสภาขององค์การบริหารส่วนตำบลไหม
ไม่เห็นดีด้วย
ไม่เห็นด้วย อบตก็ออกตามวาระแต่ขยะจะอยู่กับเราใครจะรับผิดชอบ เราจะเอาโรงงานคัดแยกขยะไหม
ไม่น่าเลือกคุณด้วยอบต แม่งก็ใหญ่กูอยู่
พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องของเราที่มาประชาคมวันนั้นพ่อใหญ่แม่ใหญ่อาจจะยังไม่เข้าใจชัดเจนในการประชาคมเราจึงถือว่าวันนั้นการประชาคมในบ้านของเราเป็นเสียงส่วนน้อยเป็นการอาขอให้ถือว่าการประชาคมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านไปในหมู่บ้านของเราเป็นโมฆะ เห็นดีด้วยหรือไม่ วันนี้เป็นเสียงจริงตัวจริงพวกเรามาร่วมกันเรียกร้องเป็นตัวแทนพี่น้องชาวหมู่บ้านนะครับจริงหรือไม่ วันนี้เราขอแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านยับยั้งการสร้างโรงงานคัดแยกขยะและฝังกลบสิ่งปฏิกูลในหมู่บ้านนาคำของเรากว่าหกร้อยไร่เห็นดีด้วยชูสัญลักษณ์ขึ้นมาว่าไม่เอา
ไม่เอาเอามันออกไป เขาบอกเขาว่าเห็นดีด้วย
ถ้ามันเห็นดีถ้ามันดีมันคงเอาไปฝังกลบที่บ้านมันแล้วมันจะเอามาบ้านเราทำไม ดังนั้น Bana Kham ต้องการขยะไหม ไม่อยากได้เขาขยะแทนเขาภู บ้านเรามีเขาหัวภูเป็นสัญลักษณ์เราอยากให้มีเขาหัวภูต่อไปหรือไม่ เราอยากได้เขาขยะหรือไม่ เราเห็นสิ่งกระทบมากมายมหาศาลที่เกิดขึ้นกับบ้านอื่นเราอยากจะมีภูเขาที่เป็นเศษขยะจากโรงงานอุตสาหกรรมหรือไม่ ถ้าไม่ต้องการเราจะนำรายชื่อเหล่านี้ไปนำเรียนต่อผู้ปกครองบ้านเมืองคือนายอำเภอเมืองนายอำเภอกบินบุรี และศูนย์ดำรงธรรม และสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดปราจีนบุรีภายในพรุ่งนี้ใครเห็นดีด้วยยกมือ เมื่อยแล้ว
นะครับพวกเราชาวบ้านนาคำนะครับก็ต้องขอฝากผ่านสื่อนะครับที่มาร่วมสังเกตการณ์แล้วก็ทำข่าวในวันนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าโอกาสที่จะนำเสนอข่าวนะครับเพื่อปกป้องสิทธิชุมชนสิทธิชาวบ้านนาคำที่จะเรียกร้องการคัดค้านการสร้างโรงงานขยะก็ต้องขอฝากผ่านสื่อตรงนี้ไปนะครับเพื่อเป็นกระบอกเสียงของเราให้อีกจุดหนึ่งด้วยเพื่อที่จะยับยั้งการสร้างโรงงานขยะ ที่จะเกิดขึ้นในหมู่บ้านนาคำของเราต้องขอกราบขอบคุณนะครับที่มานะครับทำข่าวแล้วก็เก็บภาพนะเพื่อที่จะนำออกสื่อไม่รู้ว่าจะเป็นช่องไหนนะเนชั่นนะครับหรือว่าหลายๆช่องเดี๋ยวเดี๋ยวจะประสานงานมานะครับ ออกหลายช่องอยู่นะครับ
เรามีปัญหาหรือไม่ที่ท่านสื่อผู้สื่อข่าวจะนำภาพของเราไปออกทีวีและหนังสือพิมพ์ มาตั้งสิบปีก็เคยออกเนาะมันมาดัง
เอากูอยากเห็นหน้ากูในโทรทัศน์
นะ ขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะ
เออ ดูมาตั้งห้าสิบหกสิบปีเนาะบ่ได้ออกข่าวอยากจะขึ้นทีวีจักหน่อยแน่มันมีหลายช่องเนาะช่องไหนก็สร้างตัวที่ออกบอกมาในเด้อสิเด็ดไล่บอกพี่น้องว่าสิเบิ่งเจ้าของ มือแรงสิจิเออมือเออสิส่งข่าวออกข่าวมื้อใดฝากบอกเพิ่นมาบอกแน่เนาะสิได้เบิ่งเจ้าของนะโดนโดนเห็นแตะทีวีเนาะเบิ่งบักปอกะย่านไข้เลือดออก มื้อนี้ แค่แค่มียุงมันบ่อขยะมากองเห็นไหมคะกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมีน้ำมาขังมันก็เป็นยุง บินรัศมีบ้านเฮ้าเท่านั้นฮะ
สัตว์เขามาบ่บุญอบตมาบ่
นำเรียนพี่น้องว่าอย่างนี้ค่ะ หลังจาก ครับ
นักข่าวนะครับท่านนักข่าวอยากได้ภาพสัก ให้พวกเราเดินถือป้ายรอบรอบเพื่อเป็นการ แสดงสัญลักษณ์ว่าพวกเราไม่เอานะครับก็คือเดินเดินคัดค้านนะครับรอบหมู่บ้านนะครับที่จะเก็บ เอาแค่ตรงถนนนะครับแค่ทำท่าเดินเดินแค่นั้นนะครับโอเคนะครับออกไปถือป้ายเลยนะครับ ตั้งขบวนนะครับตั้งขบวนหันหน้าหันหน้าไป หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับภาพเพราะว่าแสงตะวันมันจะย้อนแสงนะครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เซ็นชื่อนะครับใครที่ยังไม่ได้เซ็นชื่อแล้วก็มอบบัตรประชาชนนะครับก็เรียนเชิญเรียนเชิญนะครับมาลงนามที่ ท่านสมควรนะครับเนียมงอนได้เลยนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ยังยังแล้วก็ยัง นะครับเดี๋ยว อ้าวป้ายป้ายปลดลงมาเลยป้ายปลดลงมาเลยครับไปถือป้ายไปเลยนะครับใครถือป้ายไปด้วยใครถือป้ายไปด้วย
สองคนก็ได้
อ่าเด็กๆด้วยก็ได้เด็กๆมาเอาป้ายไปนะครับ อ่าเด็กๆเด็กๆมาเป็นตัวแทนถือป้ายหน่อยเร็วมาเอาไปเลยน้อง
โอ้กูได้คันเร่งรถกูเลยด้วย
สองคนเซ็นชื่อหน่อย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา